ต่อมานะครับก็จะเป็นการบ้าน 5 ข้อที่ 2 นะครับเริ่มต้นเราก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็ call init LED นะครับ แล้วก็ทำงาน push ค่านะครับเหมือนเดิมครับ ก็ตั้งค่าให้พอร์ต A เป็น output นะครับ แล้วก็ pop ค่า R16 ออกจาก stack นะครับ push แล้วก็ pop ออกมานะครับจะออกมาจาก stack แล้วก็ return ครับ เคลียร์ค่า R17 ให้เป็นนับเริ่มต้นที่ 0 นะครับ loop นะครับจะเป็นการ call output LED เพื่อให้ตัวของ LED นะครับ แสดงผลนะครับ ก็คือเราต้องจับตัว R16 ใส่ค่าเข้าไปครับ แล้วก็ exclusive OR กันนะครับ เพราะว่าก็เหตุผลเดิมครับ ก็ LED ทำงานที่ active low ครับ แล้วก็ให้แสดงที่พอร์ต A นะครับ ก็ปรับค่าออกจาก stack เดิมแล้วก็ return กลับที่ฟังก์ชัน แล้วก็เริ่มกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ตัวของ R18 เข้าไปนะครับ ก็คือโหลดค่า R18 เข้าไป ก็จะเป็น A ก็คือ 10 นะครับ ในเลขฐาน 16 ครับผม ก็จะเป็นตัวของ 1010 นะครับ แล้วก็ call ตัว delay ครับ แล้วก็เพิ่ม increase ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัว delay นะครับ ตัว delay ก็จะทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นค่าเดิมกับข้อที่ 1 นะครับ ก็จะไม่พูดนะเพราะว่าค่อนข้างจะเหมือนเดิมครับ ครับก็จะเพิ่มค่าขึ้นหนึ่งค่านะครับ แล้วก็ CPSE นะครับ ใช้ในการเปรียบเทียบค่า R17 กับ R18 นะครับ ถ้าเท่ากันก็ทำคำสั่งต่อไปนะครับ แล้วก็จำไปที่ loop ทำวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเคลียร์นะครับ แล้วก็จำไปที่ loop หนึ่งครับเดี๋ยวก็จะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือ มันเป็นการเปรียบเทียบค่านะครับ ถ้าค่าเท่ากันนะครับ เท่ากันตามคำสั่ง ก็จะทำไป ถ้าเท่ากันจะข้ามคำสั่งนี้นะครับ ไปคำสั่งถัดไปครับข้ามคำสั่งไปคำสั่งนี้แล้วทำคำสั่งต่อไป เพราะว่าในข้อนี้นะครับ คือเราจะนับเลขฐาน10นะครับ ขึ้นทีละ1นับจาก0ถึง9นะครับ โดยที่ก็ขึ้นทีละ1นะครับผม แล้วก็โดยที่นะครับ เราก็จะเอาแค่0ถึง9ใช่ไหมครับเนื่องจากเราเอาแค่0ถึง9เลยต้องให้ตัว R18 นะครับ เป็น ตัว 10 นะครับ เพราะว่าเราจะเอาแค่0ถึง9แล้วเราอยากให้มันสุดแค่ 10ปุ๊บพอมาสุดแค่ 10 เพื่อมาใช้เปรียบเทียบกับตัว R17 ที่เพิ่มขึ้นนะครับปุ๊บแล้วเราก็จะดูว่าเมื่อก็คือมันจะนับแค่ถึง 9 พอปุ๊บพอ 10ปุ๊บก็จะข้ามตัว loop ไป เพื่อไปเคลียร์ปุ๊บแล้วก็จับไปทำงานเหมือนเดิมครับ วนไปเรื่อยๆ ครับผมประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของโค้ดการบ้านที่ 5 ข้อที่ 2 นะครับ ก็คือนับเลขฐาน 10 นะครับ0ถึง9เนี่ยครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆครับ